อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยม น้องดีว่า น้องอะไร
ดีว่า
อายุ
9
เช็คอีกแล้ว อาหารเช้าเหมือนเดิม วันนี้มีอะไร ไหนแนะนำบ้างสิ
ไม่อยาก
หมูหยอง ได้อะไรอีก
ใช่
อะ
ฟักทอง
ฟัก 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 ฟักออกลูกเป็นไก่ ไอ้ไม่ใช่ ฟักออกลูกเป็นไก่ ฟักทอง
น้ำตก
แล้วก็มีน้ำตก วันนี้มีน้ำตกหมู โอ้โห มีเครื่องเคียงแบบว่าสุดยอด
อันนี้ใครอยากกินอันนี้ก็กิน
มีกระเทียม มีกระเทียม มีหอมแดง มีพริกแดง
มะกรูดใบมะกรูด
ใบมะกรูด โอเค นี่ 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 ใช่ไหม แล้วก็ ฟักทอง ผัดไข่ หมูหยอง และอันนี้อะไร แตงกวา กินกับ
อะไรก็ได้
ใช่อะไรก็ได้ แล้วก็นี่ น้ำซุป อ่ะ เช่นเคย เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ แจ๊ะเช่นเคย ชิม วันนี้แม่ทำอะไรนะ น้ำตกอ่ะ
อือหือ
ลองชิมดู น้ำตกหมูนะจ๊ะ นี่เลยกระเทียมพริก แล้วก็หมูเลย
ปายังไม่เอาพริกเลย
เอาให้พริกจริงๆเหรอ เอาก็ได้หยวน ต้องลองชิมดู ใส่พริกนิดหน่อยหนึ่ง นี่ แล้วก็กินเลยเจ๊ะ เช่นเคย กินแล้วนะครับ
กินกับข้าวสวย
วันนี้น้องดีว่ากินกับข้าวสวย เช่นเคย ผมกินกับ
ไข่อม
ข้าวต้ม แล้วก็มีแตงกวา แตงกวาเราก็กินกับไข่ที่คำหนึ่ง
วันนี้เมนูสองภาคเหรอภาคจีนกับภาคลาวเหรอ
เอาพริกสักหน่อยหนึ่ง นี่
เมนูสองประเทศเหรอ
แล้วแตงกวาด้วย
มาอีกแล้วแม่นิด
แม่นิดมาตั้งนานแล้วแม่นิดจะทำกับข้าวเสร็จหมดแล้ว
ไม่รู้ภาคอะไร ที่ภาคอะไร
เอาเมนูคนจีนไง
ใช่เหรอ
เออ
เห็นคนไทยทำ
เอ๊ะหรือว่าเมนูคนไทยวะ
เออ นั่นดิ ฟักทองไข่
น่าจะเป็นเมนูคนไทยเมนูคนจีนก็จะมีอย่างเดียวก็คือหมูหยองหมูหยองทำเองหรือเปล่าไม่ค่ะทำไม่เป็น
อื้อหือ อร่อย อร่อยแล้วครับท่าน ใช่ป่ะ อร่อยตลอด หนูก็ กินเร็วๆดิโอ้โหไม่กินเลยไม่ชิมเลยไม่พูดเลย อร่อยไหม พูดด้วย
อร่อย
รสชาติเป็นยังไงกลมกล่อมยังไง
ก็หนูทำเองนี่
อ้าวเหรอตรงนี้ทำเองเหรอ
อันไหนคะ
เนี่ย
ใช่
ทำเองก็ต้องพูดได้หรือว่าต้องทำยังไงอธิบายให้
เออแม่พูดเร็ว
เอา อันดับแรกเอาอะไรใส่ก่อนหมู
หมู
แล้วก็ใส่น้ำเปล่าใช่ไหมแล้วก็
แล้วก็ใส่น้ำ
ให้เดือดใช่ไหมลูก
ใส่น้ำปลาแล้วอ่ะ
เออน้ำปลานะคะต้องใส่ตอนที่น้ำมันร้อนแล้ว
เหรอไม่น่าไม่อร่อยอย่างนี้ต้องกินเยอะหน่อย
แต่ว่าเด็กอ่ะไม่อยากให้คนผักลงไป
ลูกทำ นี่ลูกสาวทำ
ในหมูก็เลยแยก
โอ้วันนี้ลูกสาวทำก็เลยเอาซะหน่อยอีกคำหนึ่งใหญ่ๆเลย
ก็มีแค่มะนาว แล้วก็ข้าวคั่วพริกแค่นี้เองผักก็จะมีผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชีแล้วแต่ใครจะชอบแต่แม่ชอบใส่ไอ้นี่ลงไปด้วย ใบมะกรูดซอย
อร่อย นี่ให้ดูนี่ นี่เลย นี่
พริกนี่แม่ใส่เข้าไปเพื่อให้สวยงามเฉย
ฟักทองกับพริกไม่ต้องสวยงามกินเลย ใช่ไหมลูกกินขึ้นไปด้วยเลยพริกเนี่ยเม็ดเบ้งเลย
ๆเอาลูกหนูเอาเมนูนะเอาน้ำซุปมันมาทำไมอ่ะ
เอาเข้าไปเลย
เอาน้ำซุปมันมาทำไมอ่ะ อร่อย
เอามากิน
อ๋อตอนแรกทำไมบอกว่าแม่ว่าไม่เอา น้ำมันออก
ข้าว
เผ็ดเลย
น้ำซุปเค็มเค็ม
เผ็ดเลยเค็มมาหน่อยดิ
น้ำ ใส่แต่น้ำปลาไง
น้ำซุปเค็มเค็ม
ไม่เท่าไหร่ กินได้ อิ่มอีกแล้ว
แล้ววันนี้ไม่ผัดไม่มีพัดลมเหรอ
นี่แหละวันนี้ต้องกิน
โอแขนแม่เต็มจอเลย
อ๋อเหมือนเดิมกระเทียมอีกแล้วครับ ช่วงนี้ต้องกระเทียมต้องเน้นกระเทียมหัวหอม
พริก
พริก อร่อยวันนี้ อร่อยเหมือนเดิม ช่วงนี้ข่าวในโซเชียล
โซเชียล ป้า ป้าแต่ว่า
โรคโควิด กับโรค อะไรนะ โรคโควิดอ่ะเยอะมาก มีทุกวันเลย เดี๋ยวตรงนู้นเป็นเดี๋ยวตรงนี้เป็นตรงนั้นเป็น
น่ากลัว
เราก็ต้องดูแลตัวเอง
คนก็เลยวิตกกังวลไปเยอะ ทั้งหน้ากากเลย ทั้ง เจลอะไร
ขายดีหมดเลย
ขายดีทั้งหมด แต่ก็ เราก็ป้องกันตนเองไว้ แต่อย่าวิตกกังวลซะจนเกินไป จะทำให้เรากลายเป็น โรคเครียดซะเปล่าๆ เอาพอดีพอดี ป้องกันตัวเองเท่าที่เราทำได้ เท่าที่กำลังเรา นี่ ก็กินร้อน ล้างมือ ใช่ไหมลูก
พักผ่อนให้เพียงพอ
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพออย่านอนดึก อย่ากินเหล้า ให้ร่างกายอ่อนแอ เราก็ทำให้ นอนได้เยอะหน่อย
อ่ะไม่ปิดไข่ห้อง
ก็สุขภาพจะได้แข็งแรง
กินอาหารให้หลากหลาย เนี่ยวันนี้มีฟักทองมาวันเนี้ย
ใช่ คนทำไม่พูดเลย จะหมดเวลารายการเรา ผ่านไป รายการจะจบแล้ว ตกลงมีอะไรไหม อ่ะ อะไรบรรยายไหมลูก
จะอธิบายเรื่องน้ำตกให้ฟัง น้ำตก ลูกสาวชอบกินน้ำตกมาก จริงๆน้ำตกเขาต้องเอาไปย่างก่อน แต่ด้วยเวลาที่เราทำตอนเช้ามันต้องรีบ เราก็เอาไปลวก แล้วก็มาใส่เครื่องน้ำตก มันก็จะเป็นน้ำตกให้เด็ก เด็กเขาก็จะได้กินอาหารที่เขาชอบ แล้วก็มีโปรตีน
ทำเองด้วย
มีวิตามินซีจากมะนาว แล้วก็กินข้าวได้เยอะใช่ไหมคะลูก เอา
กินข้าวได้เยอะเนี่ยเยอะมากเลย
ช้อนก็ใช้ช้อนเกาหลีเลยล่ะ
หนูถามแม่ว่าแม่เอามาครึ่ง
ว่า ก็แม่บอกว่าให้กินข้าวต้มเนี่ยข้าวต้มเป็นข้าวที่ย่อยง่าย แล้วเราก็อยากกินข้าวสวย
อ่ะแล้วแม่เอาข้าวมาจากไหน
ข้าวของเมื่อวานที่ป้าซื้อมาเรากินไม่หมด เราก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อุ่นก็กินได้
วันนี้ก็ เพียงแค่นี้ดีกว่าเนาะ ถ้าอย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันเหมือนเดิม เช่นเคย ผมลิ้มบักเอี่ยมกับน้องดีว่า ถ้าชอบก็กดอะไร
ดี
พูดดีๆพูดดีๆเร็วๆ
กดไลค์
กดไลค์กดอะไร
อะไรอะ
กด subscribe แล้ว
กดติดตาม
กดติดตาม อะไรอีก
กดแบบ
กดขี้มูก <laughs> อย่า
พฤติกรรมที่ไม่น่ารัก เสี่ยงต่อการเป็นโรคโควิด
โอเคถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับเราจะได้ทำคลิปต่อไป หลายๆคลิปหน่อย
กดไลค์ด้วย
ช่วงนี้ปิดแต่กดไลค์ด้วย โอเคแล้ววันนี้ก็เพียงแค่นี้ผมลิ้มบักเอี่ยมกับน้องดีว่าและแม่นิดนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> กินดีกว่า